สวัสดีครับผมจ่าซอยนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ เขาค้อนะครับ ก็เป็นเวลาประมาณแต่ตีสี่แล้วนะครับผม เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูหมอกกันนะครับ
Okay.
ดูหมอกที่ภูทับเบิกนะครับผม กับบรรยากาศ เย็นๆแบบนี้ หนาวๆแบบนี้นะครับ นี่ก็ตี สี่รถออกรถออกตีสี่นะครับ เนาะก็มาถึงแต่เมื่อวานแล้ว โอเคนะครับ ไปเจอกันตอนถึงที่ดูหมอกนะครับผม มืดมาก
Okay.
ตอนนี้เราเราอยู่ที่โรงแรมอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะ โอเคครับไว้เจอกัน พร้อมแล้วไป ดูหมอกกัน
Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out.
ตอนนี้ก็ กำลังขึ้นเขาครับ หนาวมากเลย อุ้ย อย่างหนาวอ่ะขึ้นไปดูหมอก กล้องไม่นิ่งเลยสั่นสั่น ไฟก็บ่มีหนาว ดูสภาพนะทุกคน อุ้ย เอาผ่าแล้วเอาใส่เสื้อตัวหน่อยมา อุ้ย ดีครับ แล้ว ตัดภาพไปดูข้างบนกันครับหนาวขึ้นนะอือ หนาวขึ้นนะครับอือ ดูข้างบนกันไป ซื้อหมอกไว้ ไปเลยดีวะ ใบเท่าไหร่ครับ
สองร้อยค่ะน้องลองได้เลยค่ะ
เขาใส่ไงเนี่ย ซื้อนะ
หมวกมีนะคะถุงมือถุงเท้ามีค่ะ
ข้างไหนวะข้างนี้เหรอ
ใส่เอาใหม่เอาไอ้แหว่งมาด้านหลัง เออนั่นแหละค่ะน้องกระจกตรงนี้นะคะกระจกอยู่ตรงนี้นะ
โหหล่อจัด
คือปะ
หล่อจัด
หมวกมีนะคะถุงมือถุงเท้ามีค่ะ
คือว่าแบบนี้ผู้ชายนะ
เอาเดี๋ยวเมียจะใช้น้ำ
เออแม่ได้ใช้น้ำใช่ สวยนะสีขาว
หล่อจัดอะ
เออเท่อยู่ พอแล้ว พอแล้วอย่าถึงหลาย
นั่นแหละ
มีมีถุงมือไหมครับ
มีค่ะนี่
ถุงเท้าน้ำบ่
หนาวจัดอะ
นี่ โอเคคือคือเอาใส่ไป
เข้าไปถึงไหนแล้วน้อง
เอา ตอนนั้นนะ
เปียกนี่ว่า
หนาว
เปียก
เดี๋ยวเราไปดูหมอกดูหมอก
นะครับพี่ๆผมแขกท่านไหนที่มาถึงแล้วนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่เนาะเดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นนะครับผมจะเรียกถ่ายรูปหมู่รวมกันนะครับขณะนี้เดี๋ยวให้ทุกท่านชมวิวบริเวณนี้ก่อนนะครับถึงสักครู่หนึ่งนะถ่ายรูปหมู่พร้อมกัน ขณะนี้ประมาณสักสิบสี่องศาได้
ก็อยู่ขั้วโลกเหนือนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนิดนึง
ยางมา อันนี้มา ยางกูกระเลงเร็ว
ภูทับเบิก ภูทับเบิก เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะครับ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับเนาะ คนก็กำลังมาเยอะ สายมาบรรยากาศก็ เย็นๆกำลังอุ่นๆนะครับ
กล้องหน่อย
เราไปกินข้าวกัน อู้ หนาวครั้งแรก กับ ภูทับเบิกนะครับผม ยังเย็นนะครับยังเย็นนะครับ มุมนี้ จะเป็น ที่เขากางเต็นท์นอนนะครับ นะแล้วก็ลานจอดรถ นะครับ นะครับ เมาโค้งเกือบตาย
อุลตร้าแมน สไปเดอร์แมนหาหมด
หนาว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  สวนสตรอเบอรี่ แต่ไม่มีหมาเขาเก็บไปขายหมดแล้ว
นี่นะดีนะ
เข้าไปเก็บเดี๋ยวปะ อู้หนาวหนาวหนาว ที่นี่ ภูทับเบิก แล้วก็ที่นี่ คือไร่สตรอเบอรี่ นะครับเออเนาะ บรรยากาศยังดีอ่ะ หนาว